มีแค่พาสปอร์ตกับ work permit อยากผ่อนสินค้าแต่ไม่มีเครดิตต้องทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มาอยู่กับโอในรายการสาระน่ารู้อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่โอจะลงด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกอ่าเกี่ยวกับการผ่อนรถผ่อนโทรศัพท์ผ่อนเอ่ออะไรก็ช่างเถอะที่มันเป็นรายการผ่อนทั้งหมดก็จะมีตู้เย็นโทรศัพท์มือถือแอร์หรือว่ารถเครื่องรถยนต์อะไรต่างๆนานานั่นเองนะคะ ก็มันช่างยากเย็นเหลือเกินสำหรับแรงงานข้ามชาติที่เราจะผ่อนอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เองนะคะ ส่วนมากจะเห็นพี่น้องแรงงานข้ามชาติเราอะจะซื้อนะคะ ก็คือซื้อเงินสดก็คือเก็บตังค์ซื้อเงินสดไปเลยนะคะ อย่างเช่นอยากได้รถเครื่องรถยนต์เนี่ยบางบางคนหรือว่าบางอ่ะแรงงานข้ามชาติเราบางคนเขาจะเก็บตังค์ซื้อสดเลยนะ โดยใช้เวลานานเหมือนกันนะ พี่น้องก็กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์มานะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาบอกข่าวดีในเรื่องการผ่อนเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเก็บเงินสดไว้ซื้อเวลามันนานไปเนาะ อันนี้ก็คือการผ่อนสินค้าโดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะคะ แต่ว่ามันมีข้อแม้ไม่กี่อย่างเองนะคะ กับร้านค้าแห่งหนึ่งที่โอจะมาแนะนำในวันนี้
แต่เชื่อว่า
หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือเคยผ่านหรือว่าในชุมชนที่หลายๆคนอาศัยอยู่มักจะมีกันอยู่แล้วนะคะ เพราะร้านค้าแห่งนี้มันเป็นร้านที่เกิดในชุมชนที่แบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะแยะอะไรก็ได้ บางทีเราขับรถผ่านโดยไม่รู้นะคะ แต่พี่น้องแรงงานข้ามชาติบางคนก็อาจจะรู้แล้วว่าเราก็สามารถที่จะผ่อนกับร้านค้าแห่งนี้ได้ แต่บางคนอาจจะไม่ทราบว่าแรงงานข้ามชาติของเราน่ะสามารถที่จะผ่อนร้านค้าแห่งนี้ได้ โดยมีหลักการดังนี้นะคะ ฟังดีๆนะคะ ร้านค้าที่โอพูดถึงนั่นก็คือนิยมพาณิชย์หรือว่าสหพาณิชย์นั่นเองนะคะ ที่เกิดตามชุมชนต่างๆ ก็คือใกล้บ้านเราเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปผ่อนสินค้านะคะ ถ้าเราเป็นแรงงานข้ามชาติแน่นอนข้อแม้ที่บอกไว้เบื้องต้นก็คือ ต้องมีผู้ค้ำหนึ่งคนนั่นเองนะคะ ผู้ค้ำก็คือจะเป็นนายจ้างแล้วก็ได้หรือเพื่อนที่ทำงานก็ได้ แต่มีข้อแม้ต้องเป็นสัญชาติไทยก่อนนะคะ หรือว่าบุคคลนั้นต้องมีสัญชาติไทยนั่นเองนะคะ แต่เราเป็นแรงงานข้ามชาติเขาให้คนไทยหนึ่งคนนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆ หรือว่าอยู่ในเขตพื้นที่นั้นไปเป็นคนค้ำก่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ
หรือ
อาจจะเป็นแค่บางสาขานะคะ ที่ให้ผู้ค้ำเป็นคนในจังหวัดนั้นๆที่เราอยู่นะคะ ลองไปสอบถามกันดูนะคะ ส่วนเอกสารนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ลืมบอกไปนะคะ วันที่เราจะไปออกสินค้านะอย่าลืมพาคนค้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะดูคนค้ำแล้วก็พร้อมเอกสารของคนค้ำพร้อมกันเลยนะคะ เอกสารคนค้ำที่ต้องเตรียมไปก็มีสำเนา ทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนหรือว่าพบตัวจริงไปด้วยก็ดีนะคะส่วนแรงงานข้ามชาติที่จะไปดาวสินค้าณนิยมพาณิชย์หรือว่าสหพาณิชย์นะคะก็อย่าลืมเตรียม พาสปอร์ตตัวจริงไปเลยนะคะแล้วก็ work permit หรือใบอนุญาตทำงานตัวจริงไปด้วยนะคะ สำหรับโบที่ไปเป็นคนค้ำมาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะก็แค่เอาสำเนาตัวจริงไปเท่านั้นเองค่ะทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนสองอย่างเองค่ะส่วนแรงงานก็มีแค่พาสปอร์ตเหมือน work permit สองอย่างเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็จะสอบถามแรงงานว่าทำงานกับเรามากี่ปีแล้วอาศัยอยู่ที่ไหน ถ้ายิ่งใกล้กับนิยมพาณิชย์ก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่า เวลาเราไปจ่ายค่างวดต่างๆมันก็ใกล้นะคะ มันไม่ต้องไกลมากมายนะคะ ถ้าเวลาหลังจากที่เราอ่าผ่อนสินค้าอย่างเช่นทีวีนะคะเราก็ซื้อมา หกพัน เราผ่อนเดือนละพันหรือหกเดือนเนี่ยเรามีเครดิตแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะไปเอาโทรศัพท์ต่อเราไม่จำเป็นเอาคนค้ำไปแล้วนะคะเราเอาตัวเราของเราเนี่ยเพราะเรามีประวัติอยู่สาขาณที่นั้นที่เราไปออกแล้วเรียบร้อยนะคะครั้งแรกเราไม่ได้ทำเสียหายหรือว่าไม่ประวัติดีอ่ะง่ายๆประวัติดีไม่ได้ติดแบล็คลิสต์อะไรมากมายนะคะ เป็นประวัติที่ดีแล้วก็เครดิตดีเขาก็จะให้เราผ่อนณร้านค้าแห่งแรกที่เราไปออกเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำประวัติเสียแต่ถ้าเราติดแบล็คลิสต์เมื่อไหร่เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือฮะ จบนะคะ หลังจากที่เราทำประวัติดีเครดิตดีแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้เพื่อนของเราที่เป็นแรงงานข้ามชาติอยากจะไป ออกสินค้าหน้าร้านค้าที่เราไปผ่อนมานั้นนะคะเรานะคะสามารถที่จะเป็นคนค้ำให้เขาได้นะคะเพราะว่าเราไปสร้างประวัติที่ดีแล้วทีนี้นะคะเราต้องมาคอยรู้เพื่อนของเราว่า จะส่งตามตามเวลาที่เขากำหนดไหมหรือว่าจะเบี้ยวนะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนของเราหนีนะคะเรียบร้อยนะคะสิ่งที่ลำบากก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะอันนี้เตือนไว้นะคะสำหรับ บางคนที่จะเป็นคนค้ำให้เพื่อนนะคะต้องดูว่าเพื่อนคนนั้นน่ะไว้ใจได้มากเพียงใดหรือว่า ไม่หนีหรือว่าทำงานนะคะไม่ใช่เพิ่งมาทำงานอาทิตย์เดียวอยากไปออกโทรศัพท์นี่อย่านะคะเตือนไว้นะคะอย่านะคะอย่าหลงเชื่อนะคะเพราะว่าเรายังเพิ่งเอาง่ายๆเราเพิ่งรู้จักบุคคลนั้นแค่แป๊บเดียวนะถึงว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าแรงงานข้ามชาติเหมือนกันนะคะอันนี้คือเป็นข้อเตือนเล็กน้อยสำหรับโบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะคะหากมีอะไรดีๆมาแนะนำแล้วก็จะมาบอกเล่าให้กับแรงงานข้ามชาติฟังกันอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะบ๊ายบาย